ไบรท์เนสควงคู่ออกงานเผยผลงานละครซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้
พอแล้วพอพูดเรื่องบ๊ะจ่างเราไปข่าวต่อไปน้องน่ารักสองคนเลยค่ะน้องไบรท์กับน้องเนสนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็กำลังจะมีละครด้วยกันทั้งคู่เลย แล้วก็มาคุยถึงซิงเกิลใหม่ด้วย
ใช่แล้วนะครับไปเจอกันมาที่งานคมชัดลึกอวอร์ดที่เกิดขึ้นนะครับผม
แต่งตัวมาเป็นธีมเดียวกันด้วยตัวเองน่ารักจะตาย
เขาเป็นคู่จิ้นกันอยู่แล้วไบรท์เนสนะครับอยากฟินลองไปดูกันครับ
ไบรท์เนสจ๋าวันนี้แต่งตัวมาเป็นแบบเจ้าหญิงเจ้าชายกัน
ใช่ครับ
ใช่ ค่ะ ก็ทีมเขาจะเป็น Wonderland ใช่เราก็เลยต้องแบบเข้าคอนเซปต์เขาหน่อยค่ะ
ก็ตอนนี้พวกเราสองคนนะครับผมก็ถ่ายละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วละครเรื่องเดียวกันนะครับผมชื่อว่าบ่วงมาร ประมาณต้นเดือนกรกฎานะครับจะได้รับชมกัน
ต้อง
ครับผม
ใช่ค่ะ เล่นคู่เล่นด้วยกันค่ะนี่เล่นจะเป็นลูก
ใช่
ของเนสจะเป็นเล่นเป็นแม่เขาซึ่งจะเป็นแม่เนี่ยที่แบบว่าระลึกชาติคือเล่นบทบาทเป็น คล้ายๆพี่นิโคค่ะใช่กลับมาแก้แค้นมันจะลึกลับซับซ้อนแล้วน่าติดตามมากๆต้องฝากไว้ด้วยค่ะใช่
ผลงานเพลงนี่ก็จะออกมาพร้อมกับละครเลย เพราะว่า เราทั้งสองคนก็ได้อัดเพลงประกอบละครไปแล้วนะครับมีทั้งหมดด้วยกันสองเพลงนะครับผม
ใช่ค่ะก็คนละเพลงเนาะ
ใช่ครับ
ใช่รับรองว่าเพราะแน่ๆค่ะต้องรอติดตามชม
ต้องรอติดตามครับ
แต่งมาสำหรับละครเรื่องนี้เลยค่ะคือเนื้อหาจะเข้มข้นจะเป็นความรักที่เศร้าและคือแบบว่าเพราะค่ะเพราะจริงๆต้องรอฟังคือว่าถ้าใครพลาดเนี่ยไม่ได้แล้วค่ะละคร on air ต้องรีบโหลดเลยนะคะ
ของไบร์ทก็จะเป็นแนวตัดพ้อ เป็นแบบสื่อถึงอารมณ์ของพระเอกในเรื่องนะถึงนางเอกที่แบบว่า ถ้าแบบจะมารักกันด้วยแบบสงสารหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แบบทิ้งไปเลยดีกว่าเลิกกันไปเลยดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
นี่อย่างที่บอกนะคะบ่วงมารนะคะ ก็กำลังจะเล่นอย่างที่บอกมีพี่นิกกี้อยู่ในละครเรื่องนี้ด้วยซิงเกิลก็จะออกมาพร้อมกับละครเลย
ใช่แล้วนะครับยังไงรอติดตามครับคู่จิ้นคู่นี้ไบรท์แล้วก็เนสนะครับ